Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get
สำหรับในคลิปนี้ก็สนับสนุนโดย Redpotion รับเติมเกม ในโปรโมชั่นของเกม Arena Breakout เนี่ยผมบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับเขายังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเลย และร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้ายันเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวนะครับ สามารถเติมได้ทั้งวันทั้งคืนกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีบัตรเติมเกมจำหน่ายด้วยนะ เพียงแค่แอดไลน์ Redpotion หรือทักไปที่เพจ Redpotion รับเติมเกมได้เลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเล่น QC61 หรือที่หลายๆคนเรียกว่า M4 คนจนนะครับ ซึ่งก็คือปืนกระบอกนี้เลยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมหลายๆคนถึงเรียกว่า M4 คนจนนะครับ เนื่องจากปืนกระบอกนี้นะครับ พอเราแต่งเสร็จเนี่ยหน้าตาของเขาจะคล้ายกับ M4A1 นะครับ นี่คือเซ็ตประหยัดสุดแล้วที่ผมจัดแต่งมานะครับ แล้วก็เล่นได้ดีสุดนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่ 10,000 เองนะครับ ซึ่งเป็นปืนที่ดีแล้วก็ราคาประหยัดมากๆนะครับ แต่ผมจะไม่ประกอบหรือว่าซื้อจากตรงนี้นะครับ มันมีวิธีประหยัดกว่านี้นะครับ นั่นก็คือการซื้อจากตลาดนั่นเองนะครับ เพราะว่าในตลาดนะครับ มันจะมีบางคนที่แบบว่าเขาขายตัดราคากลางหรือว่าตั้งขายแบบถูกกว่าราคากลางนะทำให้เราซื้อได้ถูกกว่าปกตินั่นเองนะครับ อย่างกระบอกนี้นะครับ ราคากลางอยู่ที่ 25,000 แต่เราซื้อจริงอยู่ที่ 22,500 นะครับ แล้วเวลาในการจัดเซตลง map นะครับ เขาจะอ้างอิงจากราคากลางนะ ไม่ใช่ราคาที่เราซื้อมานะครับทำให้มูลค่าเซตที่เราจัดลงเนี่ยมีราคาสูงด้วยนะครับ ผมซื้อมา 22,000 นะ ราคาโดยประมาณเขา 25,000 นะครับพอวางใส่ไปในเซตปุ๊บ มูลค่าอุปกรณ์ผมก็อยู่ที่ 80,000 แล้วนะครับทุกคน จากนั้นให้ทำการกด preset เพื่อจัดเซตนะครับทุกคน โดยที่ว่าปืนกระบอกนี้นะครับของแต่งเขาไม่แพงนะครับ เราสามารถกดซื้อ magazine จากตลาดได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนกระสุนเขาจะดึงมาจากสายขาวนะ ผมแนะนำ LRN นะครับ เป็นกระสุนที่ damage แรงที่สุดนะครับ ส่วนน้ำแล้วก็อาหารนะครับ ก็กด preset จากตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับน้ำกับอาหารนะครับ ผมจะใช้น้ำขวดใหญ่แล้วก็ขนมอันใหญ่นะครับ เนื่องจากผมจะเล่นสไตล์ดักนะครับ ไม่ใช่สไตล์บู๊ ถ้าจะเล่นสไตล์บู๊นะครับ ก็คงเป็นพวกน้ำที่เป็นกระป๋องนะครับ อันนั้นเขาจะเล่นได้ต่อเนื่องเลย ส่วนคนไหนที่ชอบเล่นสไตล์ผมเนี่ย ก็จะประหยัดทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาแก้ปวดน้ำอาหารนะครับ ผมบอกเลยว่าประหยัดแทบทุกอย่างนะ เอาง่ายๆก็คือเวลาเราจัดเซตลงเนี่ย เราจะ ใช้งบประมาณตามห้องเลยนะครับ นั่นก็คือเซต80,000 แล้วเราก็จะสูญเสียน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อย่าลืมพกระเบิดควันแล้วก็ระเบิดมือไปด้วยนะครับ เอาไว้ใช้เวลาจำเป็นนะ แล้วก็เช็คพลังชีวิตตัวเองให้ดีนะครับ ส่วนของแต่งปืนกระบอกนี้ที่ผมซื้อมาที่ติดกับปืนมานะครับ พอเล่นจบปุ๊บผมก็จะแยกอะไหล่ขายนะครับ แล้วก็จะแต่งมาอีกทีนึงนะครับ เพื่อความประหยัดในการเล่นนั่นเอง ในเกมนี้นะครับ ผมก็จะลงแบบนี้เลย ก็คือไม่มีหมวกนั่นเองนะครับ เซตที่ผมจัดลงเนี่ยเป็นเซตที่ใส่พร้อมแตกนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะโดนยิงแตกเราก็จะไม่เสียดายนะครับ เนื่องจากเป็นเซตที่ไม่เกินแสนนะ โอเค เกมนี้เราเกิดตรงสวิตช์เลยนะครับ ถือว่าโชคดีมากๆเลยครับ โชคดีชั้น2นะครับ ก็คือรอคนมาสับสวิตช์นะครับทุกคน ต้นเกมเนี่ยต้องกินยาแก้ปวดไว้นะครับ เผื่อมีคนวิ่งชาร์จนะ แต่คนที่อยู่ด้านบนแบบผมเนี่ยจะได้เปรียบนะครับทุกคน คนที่อยู่ด้านล่างส่วนใหญ่จะเสียเปรียบนะ เนื่องจากจะมองศัตรูด้านบนไม่ค่อยเห็นนั่นเอง ถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยก็เท่ากับว่ามีโอกาสยิงฟรีเยอะกว่านะครับ
2,000 years later.
ในเกมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าไม่มีคนมาสับสวิตช์เลยนะครับ ก็เท่ากับว่าเกมนี้เราดัก fail นะครับ ดูจากค่า ping เนี่ยคือค่า ping ต่ำมากเลยนะครับ ผมก็จะฉีดยาแดงนะครับ เพื่อที่จะไปฟาร์มของแล้วก็วิ่งออกนะฮะ ตอนนี้เวลาเหลืออยู่ 3 นาทีนะครับ ไปเปิด safe น่าจะทันนะ มีเสียงระเบิดด้วยอ่ะตอนนี้คนน่าจะออกมาแล้วนะครับ สังเกตจากค่า ping นะ ค่า ping คือต่ำมากเลยนะครับ ถ้า ping ต่ำแบบนี้แสดงว่าคนออกไปหมดแล้วนะครับ ส่วนเสียงปืนที่ได้ยินเนี่ยก็คือเสียงบอทยิงกันนะครับทุกคน คนก็คือไม่มีแล้วนะ เหลือแค่บอทยิงกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็พยายามวิ่งไปฟาร์มนะครับ หรือว่าไปเปิด safe เท่าที่จะทำได้นะครับ ตรงใกล้ๆสวิตช์ก็จะเป็นห้อง safe ทางขวามือนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเปิด safe นะครับว่าจะมีอะไรดีหรือเปล่านะ ตอนนี้คือวิ่งฟาร์มได้แบบสบายเลยนะครับ เนื่องจากใน map เนี่ยมันไม่มีคนนะ ตรงห้องนี้นะครับ ก็จะมีห้อง safe อยู่ข้างในอีกทีนึงนะฮะ เป็นห้องที่ใช้กุญแจเปิดนะครับ ดูของก่อนนะครับว่ามีอะไรดีๆหรือเปล่า ในตู้เซฟอาจจะมีของแดงก็เป็นได้นะครับ โอเค เราได้แหวนทองมา1ชิ้นนะครับ ก็จะพยายามจัดของให้เร็วที่สุดนะครับ จะได้ออกทันเวลานะ โอเค มีอะไรอีกป่ะ ตอนนี้เวลาเหลือ2นาทีนะครับทุกคน ต้องรีบฟาร์มนะ กล่องเปล่า <laughs> ลิ้นชักเปล่าก็มีนะครับ ใส่ของทองไว้หน่อยก็ได้นะ นี่ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ห้องนี้นานๆทีจะมีของแดงนะครับทุกคน แต่บางทีก็มีสิงโตเหมือนกันนะฮะ ห้องนี้นะ ไม่ธรรมดานะฮะ ก็ขึ้นอยู่ที่ดวงด้วยนะครับ เกมนี้เราได้มาแค่ของทองนะฮะ มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวพยายามดูรอบๆเลยครับ เผื่อมีของแดงของทองตกอยู่นะ ก็พยายามทำเวลาด้วยนะครับทุกคน โอเค เอาชิปกลับนะฮะ เสียงระเบิดที่ได้ยินเนี่ยน่าจะเป็นระเบิดบอทนะครับทุกคน บอทเขาเล่นระเบิดกันอยู่นะครับเขาก็จะยิงกันอยู่อย่างนี้ทั้งเกมนะครับเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับก็คือวิ่งออกได้เลยนะครับ เฮ้ยมีคนนอนตุยอยู่ตรงนี้นะครับใช่คนหรือเปล่าเนี่ย มีของอยู่นะฮะ โอเคมี MDR นะครับ โอเคเอาไปขายนะครับกระบอกนี้เอาไปแยกอะไรขายก็น่าจะได้เยอะอยู่นะ สำหรับเกมนี้นะครับก็น่าจะกลับบ้านทันเวลาเลยครับ20วิสุดท้ายนะครับ คือต้องเข้าจุดออกให้ทัน20วิสุดท้ายนะ ถ้าไม่ทันเนี่ยก็คือหลงทางเลยนะครับ อันนี้ผมกลับค่อนข้างเสี่ยวนิดนึงเนี่ยก็คือกลับตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวว่าเกมนี้เรากลับทันหรือเปล่า3 2 1 0 โอเค ตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ เกมนี้ก็ได้มา 59,000 นะครับ สำหรับเจ้าตัว MDR นะครับผมก็จะแยกอะไรขายนะครับ แยกอะไรขายแล้วก็ตั้งราคาขายใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ ส่วนปืน M4 คนจนของเรานะครับหรือว่า QC 61 เนี่ยผมก็จะถอดอะไรที่มีราคาสูงออกนะครับ ก็จะเปลี่ยนอะไรใหม่แล้วก็แต่งใหม่ เพื่อให้ประหยัดที่สุดนะครับ นี่ครับหน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้อันนี้คือถอดอะไหล่ที่แพงออกแล้วนะแล้วก็ใส่ราคาถูกเข้าไปนะครับส่วนอะไหล่ที่แพงๆที่มากับปืนตอนซื้อจากตลาดนะครับผมก็จะเอาไปขายในตลาดนะเพื่อทำกำไรต่อนะครับทุกคนดูดิแค่สโคปนี้ก็ 8,000 กว่าแล้วนะครับ แล้วในตอนนี้นะครับในเมื่อเราถอดอะไหล่ขายไปแล้วแน่นอนว่าเซตที่เราจัดลงเนี่ยมันก็ไม่ถึง 80,000 ใช่ไหมโอเคเกมนี้ผมก็จะไปหาหมวกนะครับหมวกราคาถูกๆที่ใส่แล้วครบ 80,000 พอดีนะครับ มีหมวกอะไรถูกๆดีๆบ้างนะ เอาเป็นหมวก5ใบนี้ละกันนะครับราคาที่ 14,000 เองนะครับ ปีการปิดกั้นเสียงเพียงเล็กน้อยนะฮะถึง 80,000 หรือเปล่า ยังไม่ถึงเอายังไม่ถึงใส่อะไรดีล่ะทีเดียว โอ้โหหน้ากากนี้ก็ 12,000 กันเลยทีเดียวนะครับงั้นเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเกินงบนะผมก็เลยคิดอยู่ว่าเอาอะไรดีเอ้ยเอาหน้ากากกันแก๊สดีกว่านะครับเนื่องจากแผนที่ทีวีเนี่ย มีการปล่อยแก๊สค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยใส่หน้ากากแก๊สไปดีกว่านะครับเอายังไม่ถึงอีกใส่อะไรดีล่ะทีเนี้ย เลเซอร์ดีไหมโอเคใส่เลเซอร์เข้าไปแล้วก็ได้ 80,000 กว่านะครับก็ถือว่าจัดเซตได้ 80,000 พอดีนะครับ พอมูลค่าอุปกรณ์ครบแล้วก็อย่าลืมเช็คดูนะครับว่ามีน้ำอาหารยาแก้ปวดผ่าตัดผ้าพันแผลครบหรือเปล่านะครับ ถ้าครบแล้วเนี่ยก็สามารถกดเริ่มเกมได้ทันทีนะฮะ มาดูกันว่าเกมนี้เราเกิดตรงไหนโอ้โหเกมนี้เราเกิดตรงจุดออกพอดีเลยนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็จะไม่วิ่งไปไหนเลยนะผมก็จะรอปล้นตรงจุดออกนี้เลยนะฮะ ผมขอเซตท่านั่งท่ายืนดีๆก่อนนะครับว่าตรงนี้มันยิงได้หรือเปล่าด้วยครับ แต่ข้อควรระวังตรงนี้ก็คือระวังระเบิดนะครับทุกคนถ้ามีระเบิดปาเข้ามาเนี่ยก็ต้องรีบวิ่งออกนะเพียงเท่านี้เราก็ได้จุดปล้นไปที่เรียบร้อยนะครับที่เหลือเนี่ยก็รอคนวิ่งออกตรงนี้นะครับ
2,000 years later.
ถ้าเรานั่งนิ่งๆอยู่ตรงนี้นานๆนะครับก็จะมีบอทวิ่งมาหาเรานะครับก็จะวิ่งไปวิ่งมานะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทำอะไรเรานะฮะ ประตูทางออกเปิดแล้วนะครับดังนั้นนะครับให้เรารีบกินยาแก้ปวดแล้วก็น้ำให้พร้อมนะครับพร้อมบวกตอนที่คนวิ่งออกนะ ตอนนี้มีอะไรที่เรายังไม่กินบ้างกินน้ำให้พร้อมนะครับตอนนี้ความบันเทิงกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับทุกคน โอเคเหลือแก้ปวดนะครับที่ยังไม่ได้กินแก้ปวดตัวนี้จะออกฤทธิ์5นาทีนะครับส่วนใหญ่ผมจะใช้แก้ปวดตัวนี้นะเราจะได้เล่นได้ต่อเนื่องนะครับทุกคน โอเคจากนั้นก็รอเขาวิ่งมานะครับ ฟังเสียงเท้าเนี่ยน่าจะมา2คนนะครับ ตรงนี้รอคูลดาวน์20วิถึงจะออกได้นะ จังหวะนี้ต้องรีบเล่นนะครับรีบออกจากห้องนะไม่งั้นจะโดนระเบิดรัวๆนะครับ โอเคเซตปืนได้พร้อมแล้วก็กระโดดใส่ได้เลย เรียบร้อยครับ เฮ้ยทำไมมีคนเดียวเองเหรอ แสดงว่าอีกคนนึงเขาน็อกแล้วก็ออกไปเลยนะครับ คือถ้าเรายิงเขาไม่ตุยเนี่ยเขาจะออกไปทันทีนะฮะ เอาเป็นว่าได้แค่คนเดียวนะครับทุกคน เสียดายเลยนะครับยิงน็อกได้แต่ว่าเขาออกไปได้นะครับทุกคน เราก็ลืมซ้ำไปเลยนะผมน่าจะปาระเบิดซ้ำเขาด้วยนะครับเราจะได้เก็บ2คนทีเดียวเลยนะ อันนี้ได้แค่คนเดียวนะครับทุกคน โอเคเก็บของแล้วก็รีบกลับเลยครับดูจากค่าปิงเนี่ยยังมีคนเหลืออยู่นะตอนนี้คือต้องรีบกลับเนี่ยฮะ แขนขาดำเนี่ยก็ไม่ต้องเย็บเลยครับทุกคนก็เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมวกยังไม่เปลี่ยนนี่หว่าทำไมเขาไม่เปลี่ยนหมวกให้ล่ะ โอ้ โอเคเกือบลืมเลยครับ เขาไม่สับหมวกให้ครับต้องโยนหมวกทิ้งแล้วก็เก็บใหม่ ถึงจะได้หมวกนะฮะ เกือบไปเลยนะฮะเกือบไม่ได้หมวกกลับเลยนะ โอเคเรากลับบ้านกันดีกว่านะครับตอนนี้เราก็ปูเลยนะ ได้ F4 มา2กระบอกแต่งเต็มนะฮะ มีคนมาหรือเปล่าเนี่ย คนยังเหลือนะครับเขาน่าจะดักฝั่งข้างล่างนะฮะ ในเกมนี้นะครับเหมือนเราจะเคลื่อนที่อยู่ประมาณ3 เมตรนะครับทุกคน ดูดิแต่ว่าออก 500,000 กว่ากันเลยทีเดียวนะครับ เสียดายนะเราเก็บได้แค่คนเดียวนะครับอีกคนหนึ่งเขาออกทันนะน็อกแล้วก็ออกไปเลยโอเคเกมนี้ก็ถือว่ารวยกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าได้อีกคนหนึ่งผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 800,000 นะครับทุกคน สำหรับเกมต่อมานะครับมาลุ้นจุดเกิดกัน โอ้โหเกิดตรงนี้แล้วเล่นยังไงดีนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นชั้นล่างของห้องผอ.นะครับทุกคนก็เล่นค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเอาเป็นว่าผมดักตรงนี้เลยแล้วกันนะครับขี้เกียจวิ่งแล้วนะ ดังนั้นนะครับผมก็จะหาจุดปล้นแถวๆนี้นะครับทุกคน กินยาแก้ปวดก่อนนะครับต้นเกมมันจะมีคนวิ่งค่อนข้างเยอะนะฮะถ้ามีคนวิ่งมาเนี่ยเราก็ตัดเขาตรงนี้แล้วก็ปล้นตรงนี้เลยนะฮะ เรียบร้อยไปหนึ่งนะครับ เก็บของที่ครับแบบนี้ ฟังจากคลื่นเสียงเนี่ยก็คือไม่มีเลยนะครับเพื่อนเขาก็ไม่กล้าตามมานะฮะ ส่วนของคนนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับเขาฟาร์มมาก่อนหน้านี้แล้วก็เก็บให้เขานะฮะ เราจะเอากลับบ้านให้เขานะ เราเป็นผู้หวังดีนะครับเอาจริงตอนนี้ผมฟูลแล้วนะครับทุกคน ก็คือไม่มีช่องเก็บของเลยนะที่เหลือก็รอกลับบ้านนะครับ ในเกมนี้นะครับผมก็รอจนแบบว่าคนออกไปหมดแล้วก็ค่อยกลับวิสุดท้ายนะฮะ นะครับตอนนี้ค่าปิงประมาณ10นะครับทุกคนก็คือไม่มีคนแล้วนะเราก็กลับบ้านได้แบบสบายใจนะครับก็เก็บได้1คิว อันนี้เป็นการฟาร์มแบบไม่โลภมากนะครับไม่โลภมากไม่ลาภหายแล้วก็ไม่เสี่ยงด้วยนะครับ กลับตอนปิงน้อยแบบนี้ยังไงก็ปลอดภัยอยู่แล้วนะครับทุกคนสำหรับค่าปิงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเน็ตของแต่ละคนนะบางคนใช้เน็ตมือถือค่าปิงต่ำสุดก็อาจจะอยู่ที่ 20 นะครับ อันนี้ผมใช้ Wi-Fi นะค่าปิงก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 นะครับทุกคนในเกมนี้นะครับเราก็ได้ประมาณ 200,000 กว่าด้วยกันนะครับ ในเกมถัดมานะครับของแต่งปืนจากเกมที่แล้วเนี่ยก็คือถอดออกแล้วไปขายนะครับก็คือผมซื้อปืนจากตลาดมาปลด mark ถอดของแต่งขายแล้วก็จัดเซตใหม่นะฮะ ในเกมนี้นะครับก็เกิดที่เดิมครับทุกคนก็คือใต้ห้องผอ.นะครับตรงบันไดเลยนะ นี่ครับมีเสียงคนวิ่งมาเลยนะ คนนี้ก็น่าจะวิ่งมาคนเดียวนะครับ นายแน่มากนะเพื่อนวิ่งมาคนเดียว นะครับเราจะเฉาะขาเขานะเพื่อไม่ให้เกาะหมวกเขาแตกนะครับทุกคน โอ้แต่ค่าเกาะเขาก็ลดไป1เลยนะ เหมือนวีเวฟนะครับเดี๋ยวผมปาระเบิดไล่เพื่อนเขาก่อนนะ คนนี้ใช้กระสุน M855 นะครับหรือว่าเจาะเกาะ3นั่นเองแต่เราใช้เจาะเกาะ0นะครับใช้ลุดขาอย่างเดียวนะ เราไม่ยิงเกาะนะครับเรายิงขาอย่างเดียว ในเกมนี้ก็เช่นเคยนะครับรอคนกลับหมดจากนั้นเราก็ค่อยกลับทีหลังนะ เสียงปืนที่ได้ยินเนี่ยคือเสียงปืนของบอทนะครับทุกคนไม่ใช่เสียงปืนของคนนะ นี่ครับค่าปิงผมอยู่ที่8นะก็เท่ากับว่าตอนนี้ไม่มีคนเหลือแล้วนะก็กลับบ้านได้อย่างสบายเลยนะครับ ในเกมนี้นะครับเราก็ได้มาแสนกว่านะครับได้มาไม่เยอะเนื่องจากคนนี้เขาไม่ค่อยได้ฟาร์มนะฮะเราไปดักเขาต้นเกมเราก็เลยไม่ฟูนะ แล้วในเกมถัดมาเลยครับ การเกิดจุดนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเล่นค่อนข้างยากเนื่องจากมันเกิดใกล้ safe ฟรีนะครับ คนจะวิ่งมาออกกันตรงนี้นะครับช่วงต้นเกมโคตรเดือดเลยตรงนี้นะต้องรีบวิ่งออกให้ทันนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมวิ่งแอบห้องนี้เลยละกันนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ทางออกด้านล่างด้วยนะ เอ้ยอย่าขังตัวเองไว้ด้านนอกดิเข้าไปข้างในนะครับ โอเคเราจะรอดักตรงนี้นะครับมันจะมีคนวิ่งไปวิ่งมาเพียบเลยนะ นี่ครับนี่ก็วิ่งมาแล้วนะ ไม่ตายว่ะทุกคน เมื่อกี้เขาไปชาร์จลิฟต์เลยครับมันมีคนออกตรงลิฟต์ตอนต้นเกมนะ โอเคไม่เป็นไรครับทุกคน คนอยู่แถวนี้ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวเรารอดักนาทีสุดท้ายดีกว่านะครับ โอเคตอนนี้ก็คือนั่งนิ่งๆไปก่อนนะครับทุกคน เพราะแถวนี้มันค่อนข้างที่จะเดือดนะ แล้วในช่วงถ่ายเกมของเกมนี้นะครับพยายามสังเกตเว็บดีๆนะครับทุกคนในเกมนี้นะครับที่ผมสังเกตดูนะชั้น2หรือว่าชั้นที่ผมอยู่เนี่ยมันมีคนดักทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็จะมีตี้หนึ่งนะครับที่อยู่ด้านล่างนะ นี่ครับทุกคนมันมีที่หนึ่งที่กำลังจะวิ่งออกนะ เหมือนกับว่าคนที่อยู่ด้านขวายิงคนที่อยู่ด้านล่างนะครับ คนที่อยู่ซ้ายยังอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนยังไม่ไปไหนนะ ผมกินยาแก้ปวดก่อนนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ใกล้ผมเนี่ยเขาถอยไปหน้าลิฟต์นะ ตอนนี้ก็คือรอเข้าไปเก็บของแล้วก็วิ่งออกนะ นี่ครับ น่าจะวิ่งออกมาแล้วคนหนึ่งนะ เดี๋ยวฟังเสียงดีๆนะครับ อ่ะปาสโมกแล้วนะครับแสดงว่าเขาออกนะ ออกมาแล้วคนหนึ่งนะครับ โอเคเราจะเอาระเบิดนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะปาระเบิดทันหรือเปล่านะ น่าจะไม่ทันนะครับเพราะว่าเว็บหายไปแล้วครับทุกคน แต่ถ้าเราสังเกตปิงดีๆเนี่ยคนยังเหลือนะครับทุกคน คนยังไม่หมดนะ ผมต้องยิ่งเช็คก่อนนะครับ เช็คด้านนี้แล้วไม่มีเลยครับเดี๋ยวไปเช็คด้านล่างต่อนะ ไม่แน่ใจว่าอยู่ด้านล่างหรือเปล่านะฮะ ศพยังไม่เก็บนะครับทุกคน แสดงว่าคนที่ออกไปก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ยิงคนนี้นะครับแสดงว่าเป็น damage อีกจากคนหนึ่งนะครับเขาก็เลยไม่เก็บศพออกไปนะ สังเกตดีๆนะครับ ping 20นะแสดงว่าคนยังเหลือนะครับ ping ยังไม่เหลือ8เหลือ10นะ คือผมไม่ชัวร์ว่าเขาดักตรงไหนครับทุกคน ถ้าเราจะเก็บของเนี่ยเราต้องรีบเก็บรีบออกนะฮะ เดี๋ยวขอระเบิดเช็คตรงนี้แล้วกันนะครับ อยู่นี่หรือเปล่าวะเนี่ย ตอนนี้ผมก็อยากรีบเก็บรีบกลับเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนมันยังอยู่ครับ อ่ะปิด smoke แล้วก็เก็บของออกเลยดีกว่านะ smoke cooldown 30 วินะครับ โอ้โหของเหลือเพียบเลยนะครับคนนี้คนไทยซะด้วยนะ เฮ้ยทำไมสายยงบามทิ้งยากจังวะ ผมต้องทิ้งเกาะหุ้มสายยงบ่านะครับแล้วก็เก็บเกาะเขากลับนะ มีอะไรอีกที่เราจะไม่เก็บนี่ครับเขาปาระเบิดไปแล้ว ทันไหม ทันพอดีเลยครับทุกคน โอ้โหเกือบไปแล้วนะครับ จังหวะนี้แบบ เสี้ยววิจริงๆนะครับทุกคน โอเคนะครับเรามาดูกันว่าเกมนี้ เราได้อะไรบ้างเอ้ยทำไมได้น้อยจังอะ ได้160,000เองนะครับ เมื่อกี้เหมือนเก็บมาเยอะอยู่นะ ไม่เยอะพอเหรอ เอากระเป๋าหาย เป้ไปไหนวะ ผมไม่ได้เก็บเป้หรอกครับทุกคน โอ้โหลืมเก็บเป้นะครับนึกว่าตัวเองเก็บเป้มาแล้ว ที่ไหนได้ลืมเก็บนะครับเมื่อกี้เขามีเป้ใหญ่ด้วยนะครับเมื่อกี้ถ้าผมเก็บเป้ใหญ่เข้ามาด้วยเนี่ยเขาอาจจะมีสิงโตในเป้เขาก็ได้นะครับผมลืมได้ไงเนี่ยทุกคนโอ้โหพลาดเลยนะครับ เกมนี้เราไม่ได้สักคิวนะฮะทุกคนแต่ว่าเรากลับแสนกว่ากันเลยทีเดียวนะครับ แล้วในเกมนี้นะครับจุดเกิดเรามันไม่ค่อยดีด้วยแหละนะฮะทุกคนก็เกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะโดนระเบิดทั้งสองลูกเลยครับแต่ก็รอดออกมาได้นะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้กับ M4 คนจนนะครับหรือว่า QC 61 นะ เห็นไหมครับถึงแม้ว่าไม่ได้ยิงใครเราก็กลับมาตั้งแสนกว่านะครับถ้าจะให้รวมรายได้ในคลิปนี้นะครับก็เล่นไปทั้งหมด 5 เกมด้วยกันนะครับเราก็ได้มาทั้งหมด 1,160,319 coin ด้วยกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ QC 61 หรือว่า M4 คนจนในคลิปนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นปืนที่ไม่สามารถไฟตรงๆกับคนอื่นได้นะครับ ส่วนเรื่องลูดขาเนี่ยผมบอกเลยว่าไว้ใจได้แน่นอนนะครับต่อให้มาเซต5เซต6ก็ไม่เหลือนะฮะส่วนใครจะเอาไปเล่นเนี่ยก็ให้แนะนำให้เล็งขาอย่างเดียวนะครับอย่าไปหาเล็งตัวเล็งหัวนะไม่งั้นตัวเองอาจตุยได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับ จะว่าไปคลิปหน้าเล่นปืนอะไรดีครับทุกคน